สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่กันที่ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดมุกดาหารนะคะ ซึ่งเป็นสถานศึกษาที่ให้บริการช่วยเหลือระยะแรกเริ่มและเตรียมความพร้อมเด็กพิการ ให้บริการนักเรียนทั้งรูปแบบไปกับศูนย์จังหวัดและหน่วยบริการอำเภอ มีการออกพื้นที่ให้บริการนักเรียนพื้นที่ตามบ้านทั้ง ห้า อำเภอ จากนโยบายของสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ การศึกษาพิเศษไทยหัวใจนำทาง ของท่านผู้อำนวยการภัทริยวรรณพันน้อย ผู้อำนวยการสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษทำให้มีโครงการครูผู้เป็นที่รัก เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาของเราค่ะ ก่อนที่เราจะไปพบกับครูที่ได้รับการคัดเลือกนะคะ เราไปพบกับท่านทิติประสานสอน รองเลขาธิการสภาการศึกษา และท่านวัชราพรสิงห์แก้ว ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดมุกดาหาร ว่าทำไมคุณครูภริกาผ่องแผ้วถึงได้รับการคัดเลือกให้เป็นครูผู้เป็นที่รักค่ะ
ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับคุณครูติ๊กภริกาผ่องแผ้ว ครูของศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดมุกดาหารที่ได้รับรางวัลครูผู้เป็นที่รักนะครับ ซึ่งกับผมรู้จักและก็สนิทกับคุณครูติ๊กในระดับพอควรเนื่องจากว่าได้มาตรวจราชการที่ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดมุกดาหาร และสิ่งที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งก็คือผมได้ใช้บริการในสิ่งที่เป็นสมรรถนะเป็นศักยภาพของคุณครูติ๊กก็คือเรื่องของการสอนหรือการจัดการการเรียนรู้ให้กับเด็กผู้มีความจำเป็นพิเศษในเรื่องของทักษะการพูดทั้งที่พูดล่าช้าหรืออาจจะพูดไม่เป็นไปตามช่วงวัยของเด็ก ซึ่งต้องชื่นชมและก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคุณครูติ๊กจะเป็นครูที่มี ศักยภาพมีความสามารถถ่ายทอดให้กับเพื่อนๆรวมทั้งเป็นครูที่ดีของ สถานศึกษาของหน่วยงานรวมทั้งเป็นปูชนียบุคคลในโอกาสต่อๆไปครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันวัชราพรสิงห์แก้วนะคะ ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดมุกดาหารค่ะ การให้บริการของศูนย์ของการศึกษาพิเศษของพวกเราก็จะมีทั้งให้บริการประเภทไปกลับหมุนเวียนในศูนย์การศึกษาพิเศษ แล้วก็มีการให้บริการนะคะในหน่วยบริการประจำอำเภออีกห้าแห่งนะคะ เด็กที่ศูนย์เราเนี่ยที่เป็นเด็กที่มีความพิการเนี่ยค่ะ ก็จะให้บริการทั้งสองฝั่งนะคะ ก็คือฝั่งสปป.ลาวด้วย แล้วก็ฝั่งของเด็กของไทยที่อยู่ในจังหวัดมุกดาหารเราด้วยเนี่ย ซึ่งคุณครูภริกาก็ให้ความเมตตากับเด็กๆกลุ่มนี้มาก แล้วการที่มุ่งมั่นพัฒนาตนเองของเขาเนี่ย ไปเรียนต่อระดับปริญญาโทนะคะแล้วก็สำเร็จมาแล้วแล้วก็ได้เข้าอบรมเรื่องของหลักสูตรของการฝึกพูดนะคะของของเด็กๆเนี่ยซึ่งหลักสูตรของการฝึกพูดเนี่ยแก้ไขการพูดเนี่ยเอามาใช้ประโยชน์กับเด็กกลุ่มที่อยู่ในศูนย์การศึกษาพิเศษโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มออทิสติกเนี่ยทำได้ดีมากๆนะคะสิ่งที่ตัวฉันเองคิดว่านี่คือเป็นความเป็นคนดีแล้วก็สมควรที่จะได้รับการยกย่องเชิดชูให้เป็นคุณครูผู้เป็นที่รักค่ะ
เจ้าสบายดี พวกเฮาอ่าข้าพเจ้าตางหน้าให้ผู้ปกครองเด็กอ่าพิเศษที่มาจากฝั่งสปป.ลาวเนาะ และอยากขอเว้าถึงครูติ๊กที่ได้รับอ่ารางวัลหรือว่าได้เป็นครูเป็นที่รักเนาะเพิ่นจะให้ความรู้นอกอ่าให้แก่เด็กเองและก็ให้ทั้งพวกเฮาเนาะเวลาเข้าไปฝึกเกี่ยวกับการฝึกพูดอยู่ หรือว่าฝึกเว้าเกี่ยวกับว่าเด็กหั้นนะเพิ่นก็ให้โอกาสผู้ปกครองพวกเฮาได้เข้าไปร่วมติดตามเนาะอ่าสังเกตเพื่อนำเอาเกี่ยวกับการอ่า เฮ็ดกับเด็กหั้นนะให้เฮาพวกเฮาเอาเมื่อฝึกใช้อยู่ในบ้านอีกเนาะคันซั้นแหละพวกเฮาก็ได้เอาบทเรียนจากครูที่เพิ่นนำพาเฮ็ดหรือว่าสังเกตการปฏิบัติของครูต่อเด็กแล้วก็เอาเมื่อหมุนใช้หรือว่าเมื่อเฮ็ดเมื่อปฏิบัติอยู่บ้านก็เฮ็ดให้เด็กของพวกเฮาหั้นดีขึ้นเนาะ จากที่บ่เว้าบ่หยังเลยปัจจุบันนี้เด็กหลายคนก็สามารถเว้าได้ออกเสียงได้เนาะเว้าเว้าเป็นเนาะในบางคำบางอย่างผู้ที่บ่เคยเว้า
สวัสดีค่ะ เป็นตัวแทนผู้ปกครองของ นักเรียนที่อยู่ในศูนย์การศึกษาพิเศษสถานที่ของจังหวัดมุกดาหารแห่งนี้นะคะ มีความยินดีอย่างยิ่งที่คุณครูผู้เป็นที่รักคือครูติ๊กนะคะที่ได้รับรางวัลนี้ครูติ๊กเป็นครูที่นิสัยดีน่ารักค่ะให้คำแนะนำกับผู้ปกครองตั้งแต่วันแรกที่เริ่มเข้ามาสมัครเรียนที่นี่นะคะ การให้น้องเข้ามาเรียนที่นี่ทุกๆวันค่ะ เป็นการเรียนที่คุณแม่ไว้วางใจแล้วก็ได้ผลตอบรับที่ดีมากค่ะจนทุกวันนี้น้องสามารถพูดจากที่ไม่พูดเลยเอ่ย พูดได้หนึ่งคำสองคำทำให้คุณแม่ไว้วางใจแล้วก็ สบายใจมากขึ้นค่ะจากที่เครียดมานานเรื่องการพูดของลูกแล้วก็การเข้าสังคมในชีวิตประจำวันนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ต่อไปเรามาทำความรู้จักกับคุณครูภริกาผ่องแผ้ว ผู้ได้รับการคัดเลือกให้เป็นครูผู้เป็นที่รัก คุณครูภริกาผ่องแผ้วรู้สึกอย่างไรบ้างคะที่ได้รับการคัดเลือกในครั้งนี้
ค่ะ รู้สึกภาคภูมิใจนะคะเป็นอย่างสูงนะคะในการทำงานของวิชาชีพครูนะคะ ก็ เป็น ประสบการณ์และก็มีความภาคภูมิใจนะคะให้กับตนเองนะคะแล้วก็ครอบครัวรวมถึงหน่วยงาน จังหวัดมุกดาหารด้วยค่ะ
ค่ะ ต่อไปอยากให้คุณครูภริกาผ่องแผ้วนะคะ อธิบายถึงรูปแบบในการจัดการเรียนการสอนในห้องเรียนและแหล่งเรียนรู้ที่รับผิดชอบค่ะ
ค่ะก็ ส่วนการให้บริการนะคะรูปแบบการจัดการเรียนการสอนนะคะของศูนย์การศึกษาพิเศษก็ จะมี รูปแบบการให้บริการช่วยเหลือระยะแรกเริ่มนะคะและเตรียมความพร้อมนะคะ Early Intervention นะคะ อี ไอ นะคะให้กับลูกๆนะคะให้มี พัฒนาการนะคะที่ดีขึ้นนะคะให้ความช่วยเหลือนะคะในด้านการออกเสียงนะคะการพูดและภาษารวมถึงการ ควบคุมนะคะ กล้ามเนื้อปากและลิ้นนะคะแล้วก็การออกเสียงคำนะคะการแก้ปัญหา ออกเสียงการวางฐานกรนะคะให้กับลูกๆนะคะทำให้ ลูกๆเด็กๆทุกคนนะคะสามารถพูดออกเสียงนะคะแล้วก็สื่อสารกับเพื่อนๆนะคะในชั้นเรียนหรือกับเพื่อนๆใน ห้องเรียนนะคะได้การฝึกก็จะเป็นบันไดสี่ขั้นตอนนะคะ บันไดขั้นตอนที่หนึ่งคือเป็นการเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อรอบปากได้อย่างเหมาะสมนะคะก็เป็นการนวดกระตุ้นกล้ามเนื้อปากและลิ้นนะคะให้กับลูกๆของเรานะคะเพื่อให้ลูกๆมีพัฒนาการหรือมีการควบคุมการเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อปากนะคะที่คล่องขึ้นนะคะพร้อมที่จะเรียนรู้และออกเสียงนะคะ บันไดขั้นที่สองนะคะก็เป็นการเข้าใจภาษานะคะเป็นการแสดงท่าทางประกอบนะคะเช่น การ ตอบสนองต่อภาษานะคะการรับรู้นะคะการเข้าใจนะคะส่วนบันไดขั้นที่สามคือการใช้ภาษาเพื่อการสนทนานะคะเป็นภาษาส่งนะคะส่วนกลุ่มนี้ก็จะเป็นการฝึกออกเสียงฐานกรนะคะการวางรูปปากนะคะให้ถูกต้องนะคะเสียงก็จะได้เด็กๆก็จะได้ชัดขึ้นนะคะ บันไดขั้นที่สี่เป็นหนังสือนิทานนะคะเป็นการอ่านนิทานแล้วก็ตอบ ข้อมูลหรือคำถามของ นิทานได้นะคะเป็น สี่กระบวนการนะคะเป็นบันไดสี่ขั้นในการฝึกบริหาร การออกเสียงนะคะส่วนการใช้เทคนิคการสอนนะคะก็จะเป็นกระบวนการ การเล่นนะคะปนเรียนนะคะก็เป็นการฝึกนะคะให้เด็กๆมีความสุขมีรอยยิ้มนะคะทำให้ ลูกๆนะคะมีความสุขที่จะมาฝึกพูดนะคะเป็นห้องเรียนแห่งความสุขค่ะ
ค่ะ ก็ขอแสดงความยินดีกับคุณครูภริกาผ่องแผ้วด้วยนะคะ ที่ได้รับการคัดเลือกให้เป็นครูผู้เป็นที่รัก สำหรับวันนี้นะคะ ก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้ว ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดมุกดาหาร ขอขอบพระคุณผู้ที่เกี่ยวข้อง ขอขอบพระคุณคุณครูภริกาผ่องแผ้วและท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่ติดตามครูผู้เป็นที่รัก สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ